สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้มาสวัสดีทักทายครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ดูไอ้ว่าไอ้นี่รถส่งน้ำมันหรือรถส่งดินครับเนี่ย <laughs> โอ้โห
จุดเริ่มต้นแค่น็อตสองสองคู่
โอ้โหเนี่ยพอน็อตเป็นเหตุเนี่ยก็เลยต้องซื้อบังฝุ่นนะครับทุกคน โอ้โหซื้อของแพงด้วยนะ
ล้อแล้วน่ะ
สวยด้วยนะ ดู เฮ้ยเขาด่าเนี่ยหัวหน้าด่าเนี่ยเปี๊ยะจัดมาอะไรเนี่ย เออเขาท่าไว้เปี๊ยะ
ค่าใช้จ่าย
โอ้วิ่งงานวิ่งงานวิ่งงานได้เยอะกว่าเขาติดบังฝุ่นเลยเหรอ
อย่าพูดเรื่องราคา
มันทำ
โอ้โหเท่าไหร่พี่ไอ ห้าพันเหรอ
สามสี่
โอ้ยได้อยู่ไอร้านนาน้อยเหรอ
ทุกชิ้นนั่น
อ๋อที่บอกว่าไปสระบุรีนะ
เออมันทุกชิ้นน่ะเห็นไหมน่ะ
คุ้มอยู่พี่มันหลายชิ้นคุ้มคุ้มแค่อันหลังก็สามพันฝ่าแล้ว
คุ้มอยู่ เอาสปอยเลอร์ไหมล่ะเดี๋ยวพี่เอาอันนี้เอาสปอยเลอร์ไหมล่ะ
เอาดิ ตัดยังอ่ะ
ก็ท้ายครับ
อ่าพี่ไก่เอาอันนี้เอาทำสีดำมาเลย
เออเดี๋ยวพี่ทักไปเดี๋ยวพี่ทักไปบอกมันก่อน
นี่นะครับ
พี่ใส่บางคน เอาพี่คน สปอยเลอร์พี่ทำสีดำเหรอไม่ไม่ไม่ทำสีแดงของรถอะครับ
เอ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไม่เหมือนเราทำเป็นลิ้นไง
อ๋อ
มันจะได้แตกต่างกันหน่อย
ไอ้สี two-tone ใช่ไหม
เฮ้ยแต่สวยอยู่พี่สวยไหมทุกคนสวยไหมสวยอยู่ โอ้แน่นอนว่ะสุดจริงว่ะ ไงทุกคนโอเคไหม โอ้โหโคตรดุเลยเนี่ย มีกี่ชิ้นเนี่ยมีนี้ชิ้นหนึ่ง อ๋อนี้สองชิ้นข้างหน้าสองชิ้นชิ้นใหญ่แล้วก็ตรง ล้อตรงหัวนั่นเห็นไหมครับ นั่นตรงนั้นน่ะอ่าเนี่ยเนี่ย นี่ตรงนี้อ่า สองชิ้น ผมอยู่โหวิ่งงานได้เยอะ วิ่งงานได้เยอะโอ้โหจัดเลย สุดจริงครับ ปีใหม่ใครได้หยุดบ้างครับใครได้พักผ่อนบ้าง ทักทายกันหน่อยนะครับ นี่โอ้โห สุดจริงคันนี้ พลังใบเบอร์สิบเจ็ดนะครับใครเจอ ตีได้เลยนะครับ
ลอกทั้งชุดเลยอ่ะวิ่งอ้อมกันทั้งชุดเลยอ่ะนั่นเข่าอยู่ทั้ง
สวัสดีปีใหม่นะครับ ทุกคนขอบคุณมากครับที่ติดตาม คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาครับปีใหม่นี้ สวยอยู่ครับ สวยอยู่ ชอบใจเลย เห็นไหม อืม ดุอยู่ โหดอยู่
ฮะ
สวยอยู่
ใช่ครับ
ฮะเอาไหมเสียจุ๊บ ไม่เมียด่าแน่เลย เสียจุ๊บติดนี่เมียด่าแน่เลย <laughs>
พี่พี่พี่เคยมาเส้นไหนอะครับ
นี่มาสระบุรีเนี่ย
อืมเพราะเพราะเมื่อคืนเส้นมันติดจริงๆนะพูดได้เลย
จอดนอน ติดไหมล่ะ
ติดครับเมื่อคืนอะผมผมยังจอดนอนเลยอะ
เส้นจริงนะอันนี้ครับ คนนี้ซีเนียร์นะครับ ถ้าเจอทักทายได้ครับซีเนียร์
ครับ
<laughs> อันนี้เดี๋ยวดูวิธีการล้างรถของซีเนียร์ <laughs> เส้นจริงๆ ของแท้นะ
เป็นไงเป็นไงเรา
ไอ้
รถดินมาแล้ว
สุดแล้วว่าอายุส่งน้ำมันหรือส่งดินเนี่ย เฮ้ยอย่าเล้ามากเดี๋ยวถอดทิ้งอีก อย่าเล้ามากเดี๋ยวเขินถอดทิ้งอีก ไอ้สวยสวย
มามาตอนรถรถมัน
สวยอยู่ นี่ปีใหม่ผมไม่ได้หยุดนะครับเนี่ย วิ่งงานไม่ได้หยุดเลย ก็ช่วงงานเยอะครับ ก็ทำไปก่อน เดี๋ยวไว้ไปหยุดหลังเทศกาลเนาะ ก็มาสวัสดีทักทายครับ ก็เลยพามาดู สี่ร้อยสี่ เขาไปติดมามาสดๆร้อนๆเลยครับ แก๊งเสาธง โอเคครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็แวะเวียนเข้ามาทักทายกัน ก็ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้ก็ถ่ายไว้ให้ดู บังฝุ่นพี่เขา จะได้รีวิว ร้านให้เขาทำหน่อย โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมก็ไปวิ่งงานต่อ นู่นรถผมเป็นไง หมองเลย เฮ้ โอเคทุกคน สวัสดีปีใหม่ครับ